สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสุดจัดปนัดดาค่ะที่สำคัญนะคะวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่อยู่คู่กับเมืองไทยมาช้านานเลยนะคะและก็มักจะเห็นตามบ้านตามรถแม้กระทั่งกระเป๋าสตางค์ของใครบางคนนั่นก็คือเรื่องของยันหรือผ้ายันนั่นเองโดยเฉพาะอาจารย์ที่เขียนยันในวันนี้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวเขาและเขาก็ไม่ใช่คนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับยันอะไรมาก่อนแต่ทำไมเขาถึงทำได้และโด่งดังมากๆด้วยนะคะกับดรไพโรจน์ รื่นวิชาค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องถามสักนิดนึงนะคะว่าก่อนที่จะมาเป็นอาจารย์เขียนยันที่มีลูกศิษย์เยอะแยะมากมายทั่วประเทศไทยขนาดนี้
ครับ ครับ
ก่อนหน้านี้เคยทำธุรกิจอะไรมาก่อนคะ
ก็เป็นนักธุรกิจทั่วๆไปนะฮะ มีธุรกิจโรงแรม มีธุรกิจขายตรง แล้วก็มีธุรกิจส่งออกครับ
ค่ะ เท่าที่รู้เป็นเศรษฐีเลยแหละคนหนึ่งเลยเนี่ยนะคะที่ทำธุรกิจแล้วก็ประสบความสำเร็จหลายต่อหลายด้าน
ครับ ครับ
นะคะแล้วเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองทำไมถึงมาเขียนยันแบบนี้ได้
ก็อยู่ดีๆก็มีมีพระมาเข้าฝันนะ
อืม
แล้วก็ ฝันติดต่อกัน เป็นระยะเวลานาน หลายปี
รอเป็นปีเลยเหรอคะ
ห้าปี
เดี๋ยวนะบางคนถ้าฝันสักสามคืนติดนี่มีการถามหา
ครับ
ถามหาทางออกแล้วนะแต่นี่ห้าปีติดเพราะอะไรคะ
ครับ ห้าปี ห้าปีแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ ต่อกันด้วยนะ
อืม
แต่ด้วยความที่เราไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
อืม
แล้วก็ จนวันหนึ่งรู้สึกเกิดอยากลอง
อืม
คิดแบบท้าทายในใจว่าลองไปทำตามที่เขามาบอกดู
อืม
คือในฝันเนี่ยพระที่มาเข้าฝันเนี่ยให้ให้ตัว
ค่ะ
เราเนี่ยไปครอบครู
อืม
แล้วเราก็จะเขียนยันได้
บอกมาอย่างนั้น
บอกมาอย่างนี้
เรียนด้านศิลปะมาก่อนไหมคะ
ไม่ได้เรียนศิลปะนะฮะ
เอ้าแล้วที่ได้ด็อกเตอร์เนี่ยที่เราเรียกกันด็อกเตอร์ไพโรจน์
ครับ
รื่นวิชานี้ได้ด็อกเตอร์มาได้อย่างไร
พอดีทำธุรกิจขายตรงตั้งแต่เป็นสมาชิกประสบความสำเร็จ มาเป็นผู้บริหารรับจ้าง
อืม
ก็ทำให้บริษัทที่เราไปบริหารให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็มาเปิดเป็นบริษัทของตัวเอง แล้วก็ประสบความสำเร็จก็เลยถูกคัดเลือกจากคณะกรรมการ
อืม
ของมหาลัยรามคำแหงให้เป็นด็อกเตอร์เกี่ยวกับทางด้านการตลาดขายตรงคนแรกของประเทศไทยครับ
ดังนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับการเขียนยัน
ไม่เกี่ยวเลยฮะ
แล้วจากนั้นจากธุรกิจที่ทำและประสบความสำเร็จเห็นบอกว่าเกิดปาฏิหาริย์ในออฟฟิศของตัวเองในที่ทำงานของตัวเองเกิดอะไรขึ้นคะ
ครับ ครับ ก็ที่ออฟฟิศที่มาสร้างใหม่เป็นสำนักงานใหญ่ของบริษัทขายตรงนะฮะ ก็มาซื้ออยู่ตรงถนนวิภาวดีรังสิตเนี่ยฮะตรงข้ามฐานทัพอากาศ
ค่ะ อืม ค่ะ
ดอนเมือง เนื้อที่ก็สามไร่กว่าเกือบสี่ไร่ บนพื้นที่นี้มีทั้งต้นโพต้นไทรแต่ต้นไทรนี่ใหญ่มากนะใหญ่กินพื้นที่ ไร่ ไร่กว่าเลย
อืม
ต้นใหญ่มาก ก็ทำพิธีการลิดนะฮะนี่เราก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าต้นไทรใหญ่มากก็ทำพิธีแล้วก็มีการลิดกัน ส่วนหนึ่งออกไป
อืมอืม
คนที่มาลิดก็ก็ตาย
อ๋อเอา
ครับขนาดทำพิธีนะ
อืม
เออ
แล้วแล้วยังไงต่อแล้วทำได้สำเร็จไหมคะหรือเกิดอะไรขึ้น
ก็ สร้างสำนักงานเสร็จแล้วก็ทำพิธีเปิดในวันที่ห้าเดือนห้า ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเป็นเสาห้าใหญ่
ค่ะ
ก็มี ผีมาเข้าคนที่มาในงานก็เยอะ
อืม
เป็นปีฮะ ผีเข้านี่เป็นปีนะฮะ
เป็นปี
เป็นปีเลยเข้าเกือบทุกวันนะ
เออ
เข้าเปลี่ยนคนไปเรื่อยเป็น
ค่ะ
ปู่บ้างเป็นเจ้าที่บ้างเป็นอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้
เคยเคยคิดจะหาใครไปช่วยจัดการพื้นที่ให้ไล่ผีหรืออะไรไหมคะ
มีพระเกจิทั่วประเทศเลยที่สมาชิกที่เป็น member ทั่วประเทศของอาจารย์เนี่ย เขาก็เอาพระเกจิมาช่วย
ค่ะ
ก็ไม่หายจนได้หลวงพ่อองค์หนึ่งนะฮะวัดเจดีย์หอยนะฮะก็มา
อืม
ท่านมาช่วยทำพิธีใหญ่มากในวันนั้นแล้วก็ ตั้งศาลใหม่เป็นศาลปู่มเหสักนะฮะเป็นศาลใหญ่มากฮะแล้วก็ หลังจากนั้นก็หายไป ไม่ไม่มีไม่มีเรื่องผีเข้าแต่ว่ากลายเป็นว่ามีพระมาเข้าฝัน
อืม ค่ะ
อาจารย์เพราะที่ที่ออฟฟิศที่อาจารย์อยู่เนี่ย จะมีโต๊ะนวด
อือฮึ
ตอนกลางวันบางทีว่างๆเราทำงานดึกก็ งีบหลับบ้างบางวัน ส่วนใหญ่ที่หลับที่ออฟฟิศเนี่ยจะจะมีพระองค์หนึ่งมาเข้าฝันตลอด
อืม
แล้วก็บอกพาเราไปนู่นไปนี่ แต่เราก็จำได้ไม่หมดหรอก ตื่นมาก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็ผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสี่ปีห้าปี ก็เริ่มเริ่มแบบ รู้สึกว่าอยากลองว่าทำตามดูซิว่ามันจะเป็นจริงไหมอะไรอย่างนี้
อืมอืมอืมแล้วหลังจากนั้นเห็นบอกว่าถึงขนาดที่ลองไปตามที่พระในฝันบอก
ครับ
ไปที่ไหนคะ
ก็ไปที่วัดเขาขึ้นหรือเขาเรียกว่าวัด เขานางบวช
อืม
ที่เป็นตำนานของพระที่มาเข้าฝันอาจารย์เนี่ยฮะก็
ค่ะ
เป็นพระสมัยกรุงศรีอยุธยานะมีชื่อมากในใน สมัยกรุงศรีอยุธยานะ
ค่ะ
ว่าอาจารย์เนี่ยเคยเป็นพระผู้ช่วยเคยช่วยเขียนยันต์สมัยกรุงศรีอยุธยา
อืม
นะฮะ ก็ ไปก็เกิดเรื่องราวเยอะแยะมากมายเลยคือ แล้วก็ไปครอบครูที่ วัดสันติวิหารที่สระบุรีด้วยซึ่งเจ้าอาวาสเนี่ยชื่อพระครูวิชัยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
วัดสันติวิหารท่านได้ไปเรียนภาษาบาลี ที่เขมรตั้งแต่บวชเป็นเณร จนบวชเป็นพระไปเรียนสิบกว่าปี
อืม ค่ะ
ท่านเก่งทางด้านอักขระเลขยันต์
อืม
ก็เลยไปครอบครูให้ท่านครอบครูให้
อื
พอครอบครูก็
ม
ก็เขียนยันได้เลย
กลับมาเขียนได้เลย
เขียนได้เลย
แล้วเป็นอักขระอย่างที่เราเห็นเนี่ยเหรอคะ
ครับสวยแบบนี้เลย
โอ้แล้ว อีกเรื่องหนึ่งที่แปลกก็คือเคยไปที่วัดพระอาจารย์ธรรมโชติ
ครับ
อันนี้อะไรที่บอกว่าเป็นเหตุการณ์แปลกมากเกิดขึ้นคะ
ไปด้วยกันรถสองคันนะประมาณแปดคนได้
ค่ะ ค่ะ
ตอนไปเนี่ยคนที่อยู่ที่วัดเนี่ยวัดอยู่บนเขา รถเนี่ยขึ้นไปบนภูเขาได้เลยถึงที่วัดเลย พอขึ้นไปแล้วเนี่ยคนก็เยอะนะที่วัดพระก็ยังอยู่ พอไปถึงกันเราไปจากกรุงเทพนะใช้เวลาสองชั่วโมงกว่า พอไปถึงปุ๊บก็เข้าห้องน้ำเพราะเห็นป้ายห้องน้ำก็ไปเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บมันอยู่บนยอดเขาวิวสวยก็ถ่ายรูปกันเซลฟี่กัน ประมาณทักสิบนาทีได้สิบห้านาทีก็ออกมาหน้าวัด ทั้งวัดไม่มีคนจากเดิมที่เราเราไป
อืม ค่ะ
คนยังเต็มวัดอยู่เลยพระก็ยังอยู่
อืม ค่ะ
ไปอยู่ที่นั่นประมาณ สองสาม ชั่วโมงอ่ะ
อืม
ไม่มีใครอยู่เลย ที่วัด
อ้าว แล้วไปไปคุยกับใครไปเจอใครคะอาจารย์
ก็อยู่ด้วยกัน เจ็ดแปด คนเนี่ยพยานก็มาด้วยวันนี้ <laughs> ไปด้วยกัน
เหรอคะ
มันก็เป็นเรื่องแปลก
มี ขนหัวลุกไหมคะ
ไม่ได้ขนหัวลุกแต่รู้สึกแปลกว่า ทำไมไม่มีใครอยู่เลยตอนตอนเรามาก็มีคนเยอะ
เออเขาอาจจะถึงเวลากลับวัดกลับกลับบ้านกันหรือเปล่าคะ
ครับ
เอออาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้แล้วแต่ที่นะคะแต่ที่สำคัญคุณผู้ชมอยากให้สังเกตว่ายันข้างหลังดิฉันเนี่ยสวยงามอลังการมากนะมีหลากหลายรูปแบบอีกต่างหากอยากอยากจะให้เห็นแต่ละอย่าง แต่ละอย่างเนี่ย ถามตามตรงไม่ได้เรียนเขียนมาจริงๆเหรออาจารย์
ครับไม่ได้เรียนเลยครับ
ไม่ได้เรียนเลยแล้วตัวอักขระหรือว่าบทสวดมาจากไหน
หลังจากครอบครูก็ได้พูดคุยกับพระครูวิชัยนะฮะเจ้าวาดวัดสันติวิหาร
ค่ะ
ก็ได้ถามว่าที่อาจารย์เขียนเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อืม
ท่านอาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่าตัวนี้คือตัวนะตัวนี้นะโมพุทธายะนะชาลิตินะมาอาอุอะไรต่างๆพูดคุยกันแล้วเรารู้สึกว่าเราเข้าใจและเห็นหลวงพ่อเขียนเนี่ย ในในความรู้สึกเราตอนนั้นคือเราเขียนได้เลยเนี่ย ที่หลวงพ่อเขียนนะเราเขียนได้เลย
อืม อืม
ก็เก็บความรู้สึกนั้นนะเอามากลับมาที่ออฟฟิศแล้วก็มาลองเขียนดูแล้วเขียนได้จริง
ค่ะ โดยที่บางคนน่ะเขียนนะเขียนอักขระนะก็จะเป็นอักขระเรียงกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไม่ได้ออกมาเป็นรูปร่างสวยงามอย่างนี้นี่อาจารย์
ครับ ไม่ไม่ไม่เหมือนยันสมัยก่อนเลยเป็นยันที่
ใช่
มีพระเกจิองค์หนึ่งนะ เป็นพระวัดป่ามาบอกอาจารย์ว่า มีครูบาอาจารย์ส่งอาจารย์มา
อืม
ให้ให้มาทำอะไรแบบนี้
ถามสักนิดนึงอาจารย์
ครับ
ไม่ใช่แค่คนไทยนะที่ต้องการยันของอาจารย์
ครับ ไปไปทั่วโลกเลยฮะตอนนี้แปลกไหม
แปลก
ตัวอาจารย์เองก็ยังแปลกใจแล้วก็ไม่รู้จะไปถามอะไรกับใคร
แล้วแล้วมีต้องคิดดีไซน์ก่อนไหมว่าเอออันเนี้ยจะเขียนเอ่อคาถานี้ต่อด้วยคาถาอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตามตามเจ้าของที่สั่งผืนผ้ายันต์มาตามวันเดือนปีเกิดแล้วก็ตามอาชีพเขาแล้วเขาอยากจะเน้นเรื่องอะไรให้กับชีวิตของเขา
ดังนั้นยันแต่ละผืนไม่ใช่ว่าคนอื่นจะไปครอบครองได้
เป็นยันเฉพาะบุคคล เป็นของใครของมันเป็นดวงของใครของมัน